ผมถามจริง
สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับพบกับ Football Life TH ครับทัศนบรรบันด้านกีฬาฟุตบอลเดี๋ยวคลิปนี้มา ทำคลิป ทีเด็ด UCL กันหน่อยแล้วกันนะครับเนื่องจากคืนนี้มีโปรแกรม UEFA Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายเลข 2 นะครับมี 2 คู่ 2 สนามที่จะลงทำการแข่งขันนะครับคู่แรกเป็นเอเบไลป์ซิกจากบุนเดสลีกานะครับ เปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์จากอังกฤษนัดแรกเนี่ยไลป์ซิกบุกไปชนะสเปอร์มาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมมา1-0ทำให้เกมคืนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรสำหรับเจ้าบ้านนะครับทั้ง away goal แล้วก็ไม่เสียประตูให้กับสเปอร์ด้วยนะครับแต่ว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอย่าลืมว่ามีโชเซ่มูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีมแล้วก็เกมคืนนี้คงจะมาเปิดหน้าแรกแบบไม่มีอะไรเสียนะครับแต่ว่าการเปิดหน้าแรกของมูรินโญ่เนี่ยไม่ใช่มาแบบบุ่มบามบุกใส่นะครับเพราะว่าก็คงจะรู้ ศักยภาพของตัวเองดีนะครับในช่วงที่ ตอนนี้สเปอร์เองขาดกองหน้าตัวเป้านะครับทั้งแฮร์รี่เคนแล้วก็ซนฮึงมินเพราะนั้นบรรดาเกมรุกจะเป็นพวก กองหน้ากึ่งปีกซะมากกว่านะครับที่จะสร้างสรรค์โอกาสให้กับสเปอร์ในคืนนี้แล้วก็การที่ตามหลังไลป์ซิกอยู่แค่สกอร์เดียวนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเกมบุกแลกบัตรนะครับเป็นเพียงแค่การสู้ด้วยแท็กติกขอเพียงแค่ สร้างสรรค์โอกาสแล้วก็ทำประตู ในบ้านของไลป์ซิกได้เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้กับสเปอร์มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคืนนี้สเปอร์ เปิดประตูแรกได้ก่อนเจ้าบ้านเนี่ยทำให้เกมนี้น่าจะสนุกแน่นอนนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ไลป์ซิกเองก็มีประสบการณ์นะครับทั้งการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับรวมถึง ในระยะหลังถ้าว่ากันโดยตรงนะครับประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ ไม่ได้เป็นรองสเปอร์สักเท่าไหร่แม้ฤดูกาลที่แล้วสเปอร์จะเป็นถึงรองแชมป์ UCL นะครับที่ไปแพ้ลิเวอร์พูลนัดชิงมานะครับฉะนั้นคืนนี้ เกมน่าจะสู้กันสนุกสูสีโดยเป็นฝ่ายของไลป์ซิกเจ้าบ้านน่าจะครองเกมบุกได้มากกว่าสเปอร์ของมูรินโญ่เนี่ยถูกบีบบังคับให้ จะต้องเล่นเกม ตั้งรับและสวนกลับอยู่แล้วนะครับแม้ว่าสกอร์จะตามหลังแต่เพียงแค่ว่ามันตามหลังแค่ลูกเดียวเนี่ยไม่จำเป็นเราจะต้องไปเปิดหน้าแรกกับไลป์ซิกนั่นอาจจะทำให้เข้าทางของเจ้าบ้านแล้วอาจจะโดนยิงยับมาก็ได้นะครับ ก็ยังเชื่อมือ นะครับเชื่อมือ เอเบไลป์ซิกจากบุนเดสลีกาว่าคืนนี้แม้จะเหนื่อยหนัก แล้วก็อาจจะต้องลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายเนี่ยก็ยังเชื่อว่าไลป์ซิกน่าจะเฉือนชนะสเปอร์ได้อีก1นัดนะครับด้วยสกอร์2-1แต่ก็มีโอกาสที่จะจบ ลงด้วยการเสมอกันนะครับถ้าเสมอเนี่ย ไลป์ซิกเข้ารอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผลสกอร์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมให้ไลป์ซิกชนะ 2-1 แล้วก็มองว่าอาจจะมีโอกาส เกิดสกอร์ที่มันเสมอกันขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น 1-1 หรือ 2-2 อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะไปอีกคู่หนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นคู่พูดถึงชื่อชั้นแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่นะครับเจ้าค้างคาวบาเลนเซียครับจากลาลิกาสเปนจะเปิดบ้านพบกับอาตาลันตาน้องใหม่ UCL จากกัลโชซีอานะครับนัดแรกบาเลนเซียบุกไปแพ้มา4-1นะครับ ใครยังไม่รู้จักอาตาลันตาก็เข้า Google ไปหาดูนะครับเพราะว่าทีมนี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกแสดวแห้วมากนะครับสกอร์ที่ยิงได้ในกัลโชซีอาเนี่ย เยอะกว่ายูเวนตุสเยอะกว่าอินเตอร์มิลานและก็เยอะกว่า ลาซิโอด้วยและที่สำคัญยิงเยอะกว่าบรรดาพวก ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นจ่าฝูงอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้อาตาลันตาก็ยิงเยอะกว่านะครับหรือพวกทีมยักษ์ใหญ่จากลาลีกาสเปนอาตาลันตาก็ยิงเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้น ทีมนี้ ไม่แปลกครับที่นัดแรกถล่มค้างคาวมา4-1นะครับเกมนี้อาตาลันตาน่าจะ ใช้ความได้เปรียบกับสกอร์ที่นำห่างอยู่3ลูกนะครับส่วนบาเลนเซียเจ้าบ้านเองความหวังริบหรี่เดียวก็คืออเวโกที่ยิงได้1ลูกนะครับแต่ ก็ต้องชนะถึง3-0นะครับถึงจะเข้ารอบถ้าหากว่าโดนอาตาลันตายิงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยงานเข้าบาเลนเซียแน่นอนนะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมรุกที่ดุดันของอาตาลันตาเนี่ย น่าจะทำให้เกมนี้สามารถ ประคองตัวเองแล้วก็เข้ารอบ8ทีมต่อไปได้นะครับผมฟันธงให้บาเลนเซียกับอาตาลันตาเสมอกัน2-2นะครับหรือถ้าเจ้าบ้านบาเลนเซียจะชนะก็คงจะเบียดชนะเพียงแค่ลูกเดียวนะครับอาจจะเป็น 2-1 3-2 ประมาณนี้นะครับนี่คือ ทีเด็ด UCL ในคืนนี้นะครับส่วนพลพรรคหงแดงทีมเชียร์ของผมพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะครับเปิดบ้านต้อนรับแอตเลติโกมาดริดจะรอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กันส่วนคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ